สำหรับปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำตีนการอยหลุมลึกขนาดนี้นะคะ เป็นร่องน้ำร่องธารสายน้ำเนี่ยนะคะ ยิ่งถ้าคุณมีเยอะมากเท่าไหร่ มันบ่งบอกอายุค่ะ ว่าคุณเนี่ยแกสบี้หรือเรียกว่าแก่แล้วนะคะ เอเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เคยแบบมันมีริ้วรอย ตอนนี้เหรอคะ ขอโทษดูสิคะ หน้าเป็นไงคะ เด้งค่ะ เลิศค่ะ สู้เด็กๆได้นะคะ ดังนั้นล่ะค่ะ นวัตกรรมของเรานี่ง่ายมากเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ Maxine Miracle Brightening Cream เป็นครีมบำรุงผิวที่มาพร้อมสุดยอดนวัตกรรมใหม่ ในการลดเลือนริ้วรอย กระฝ้า จุดด่างดำอย่างเห็นผลและปลอดภัย โดยผสานสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิดเข้าด้วยกัน และยังประกอบด้วยซิมไว้ นวัตกรรม ลบเลือนฝ้าล่าสุดที่ได้ผลดีกว่า และปลอดภัยกว่าไฮโดรควิโนนถึง สิบ เท่า ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน พร้อมทั้งยังช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูจางลง เรียบเนียน อ่อนเยาว์น่าสัมผัสอีกด้วยล่ะค่ะ รู้นะคะกำลังรออยู่ใช่ไหมคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เรียกว่าสุดฮอตเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อ Maxine Miracle Brightening Cream นะคะ เพราะว่าราคาปกตินะคะ สองพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งกระปุก เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ สองกระปุกราคา สี่พันสี่ร้อย บาท เหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แถมค่ะ ยังแถมอีกนะคะ นี่ค่ะ Silky Sunscreen นะคะ เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ หนึ่งหลอดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทได้ทั้งหมด สาม ชิ้นแบบนี้ค่ะ